อย่าเพิ่ม เอา
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้สะพอนก็อยู่ป่าอีกแล้วพี่น้อง มาหาหน่อไม้
สบายดีป่าลุงสบายดีพี่น้า
มาหาหน่อไม้กับเด็กๆกำลังเข้าป่าหาหน่อไม้มานี่ เอามา สี่คนคือเก่าพี่น้อง น้องมาสี่คน
อืม
สี่คนก็มากับเด็กพี่น้องเอ้ย จะเล้ามาพี่มาสบายดีป่ะลุงเนี่ย
บ่ได้มัดผมบ่ได้กล้าเขา
สบายดีป่าลุง
บ่ได้มัดผมสาวก็บ่ได้อันนั้นให้ ลูกพี่สาวเนาะเพิ่นออกมาอยู่นำ2-3มื้อเลย ติดน้อง อยากออกมาอยู่นำน้อง อยากหลิ้นนำน้อง แล้วก็ อันนั้นแน่เพิ่น คือสิแม่นอยากนอนเฮือนใหม่พี่น้องอยากนอนเฮือนงามเนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยออกมาอยู่นำน้องติดน้อง มาอยู่2-3มื้อเลยเด้ ปะ
ผม
หาหน่อไม้ลูก
ผมไม่เอา
ผมมีการห่วง
พี่ ปกติเพิ่นบ่ได้ออกมาได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่สะพอนนอนเฮือนใหม่นะบ่ได้ออกมาใกล้ได้ หาก็ออกมาอยู่นำค่ะได้เฮือนใหม่นี่หลายเทื่อแล้วได้ออกมาอยู่นำ มานอนนำ อันนี้ก็ถือเสียมอีก ได้ เป็นหยังสิลงบ่ได้ อันนี้คนเก่งอยู่แล้ว หาให้มันได้ หาให้มันได้เด้อ สิปลดให้หยังล่ะลูกเกิบล่ะมันสิเหยียดน้ำล่ะ หาหน่อไม้หน่อตอกคืออยากกินหมกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
บอกมาฉันเปียก
เอาเมื่อหมอกกินเนาะ
ไม่เสียมือ
มาหาก็หาพอได้หมอกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้หาลวงหาหลายดอก
พี่ชู
พี่มาเบิ่งพี่ก้อนหน่อไม้ทั้ง พักก่อนก็ได้เลย พี่น้องไผฮู้ต้นอันนี้แน่เนาะ ต้นหยังนี่พี่น้องผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาแหน่เด้อ แต่ว่ากินได้เนาะกินได้กินกับแกงหน่อไม้สะพรสิฮักเอาพี่น้องเอ้ย กึด กึด นี่เป็นหนวดหนวดเลยเนาะ ถ้าผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาแหน่เด้อ ใส่กระตา ปะ
ผักแล้วอยู่แม่ แม่ แม่
ข้าว มื้อนี้มาหาหน่อไม้กะมีความสุขพี่น้องดีใจหลายเนาะ ดีใจหยังกะไปถาลุ้นถาชมคลิปหน้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้มาหาหน่อไม้ซะก่อน เดี๋ยวข่าวดีก็จะตามมาทีหลังเนาะ ถาลุ้นถาชม พักรถลูก
ไปเลย ยังแม่ยัง
ฮะ
ยัง
ไอ้หน่อไม้ใหญ่ หน่อไม้ใหญ่ หาพอได้เมื่อมกซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แม่ ใจเย็นเป็นมุมใหญ่ เห็นบ่มาเขียนผ่านมา
โอ้
มาเห็นไงมุมใหญ่
หัว โอ๊ยมันคือแหนนแท้
อีแม่ก็ว่าย้องอยู่เลย
แม่ ห้วย มันจะงัดงัดงัดเสียมหักเว้นเนาะพี่น้อง นี่ อันหนึ่งได้ เบิดได้ยังอันหนึ่ง
ว้าว
หน่อยก็เอาของมันอึดมันอยากเนาะพี่น้อง
แม่มา
อันนี้พี่น้องนี่ อันนี้
ดีนะอันยาว
แก่โพด นี่ อีกอันหนึง เอ้า
ตกใจว่ะ
อันหนึงบ้าง โอ้ย สิเอาทั้งอัน <laughs> สิเอาทั้งดามซ้ำ
ถักป่ะแม่ อ๋อถ่ายเลยเด้อ
ได้แล้วพี่น้อง
หาน้ำ ลงไปยังสะ
จ้าอย่าลงมา
อย่าเอามา
อย่าลงมาลูก
เลีย
เออ
ไม่ก่อนให้แม่เขาไม่ได้เอาเลย
ฮะ
เขาไม่ได้เอาเลย
เอายังบ่ได้เอาเลย
เอาหนังใหม่
ดีใจอะไร
ฮัก ฮัก นั่งดีๆเบิ่งแม่จับ เอามากับพ่อมาบาด
สิย่างมาได้ไหมล่ะ
มันสิลอยน้ำไปยัง
มึงได้แล้วมากูน่ะเลิกก็ยังลงได้
ไป
ขึ้นขึ้น
โอ้ย
ขึ้น
ไป
กินไปแม่ไง
เป็นไงแน่ เป็นไงแน่
แม่มา เออ ลอยน้ำขึ้นมา
เพราะชีวิตฉันไม่ได้สวยไม่ได้งาม
เดี๋ยวแม่น่ะ นะ
ไม่ได้มีเพียบพร้อมสำหรับ ความรักของใคร
นี่นะ
เฮ้ย อืม
โอ้ยแม่มันคอ แม่มันก็ห้าปดนี่เขาแน่
มายังกูหนาว
มาอีกบ่
อือ
ยังกูหนาวมา
โอ้ยแม่
เอามาเสียงมัน
โอ้สามอันพอได้ร้อย
ฮะเดี๋ยว
สามอันเลย แล้ว
เขาว่านะแม่เอ้ยแม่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 สิบ่ละไม้เลยว่ะ
จับอัน
<laughs> เรียนกันเลย
เทิงไปอยู่ลูกเทิงไปอยู่เทิง กินได้บ่นี่แม่
กินบ่ได้
บ้าอย่าไปกินถั่วทีบด้วยลูก
อย่าไปกิน <laughs> อย่าไปกินต้นอันนี้บ่ไปกินต้นยังเกาะเรา หมักแดง คนที่มาพอได้ละไม้เนาะแม่เนาะ ยาวแล้ว
ก้ามึง
มาคลิปแม่ก็ได้
เจ็บเบีย
อืม ใส่ ไปยัง เมื่อล่ะพี่น้อง ได้พอกินแล้วเนาะ นี่หลายเติบ พอกินแล้ว พอแกงพออ้อนี่ ไปย่างลูกผู้ไปเก็บอยู่บ่มันหลายๆผู้ มันบ่หลายเลยนี่ผักขะแยงนะ ปูนบ้านสะพรยังอยู่ไกลผู้พี่น้องผู้ภาคป่าไปผู้เนาะ
อ้าว
ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้อง ได้
ขึ้นมากันแล้วผ่าบักตาล
มาพ่อหมักตาล ตาลกับหมักตาลแก่ดอก จ้าหมักตาลคุ้ยหรือหมักตาลงัวพี่น้อง
ไงมันเอาบักตาลออก
นี่หน่อไม้เนาะ เดี๋ยวพ่อแกงอยู่พี่น้องเอ้ย มาร้านเช้าไปต่อยหมักตาลอยู่แล้วหมักตาลนะเพิ่น สาวเรื่องกับสาวเรือม
ไปเอามาหน่อยนะพวกมาหน่อยมาให้กินข้าวได้
อวยไปพุ่นอวยไปหาเอื้อย
สบายดีพี่น้อง
สาวเรื่องเพิ่นออกมา เผาน้องเคยไถนา
จ้า จ้าเอามา
โอ้ย
สาวเรื่องก็มาเผาสามีไถนาพี่น้องเอ้ย
สาวเหลื่อมสาวเหลื่อม
สาวเรือมกับสาวเรื่อง
แต่ว่าตอดกระแตดนั่น
ตอดกระแตดแล้วเขาเจ้าเอาเบิด ตัวมันบอกกระตอดกระแตด
มันไม่คือจังว่า
ถ้าวันอะไรเนาะ
ยามไปหามื้อนั้นมีแต่หนอมันใหญ่
มือบ้าน
อ้าเห็ดชัน
โอ้
เอาไปแกงสนอไม้
เนี่ยคนได้แน่นี้แน่นี้เออ ตกไหม
ยามไปหามื้อนั้นนี่แต่นั่นนี่นั่นเรื่องจะหนอนางขาวมัน อยู่ไว้ประแดกพุ่น
เด็กก็อยู่ในเทิงมันนำมันน่ะนะบ่เทิงมัน
มาถึงบ่
ไปแม่พากันไปเกาะนะ
เอ้า
เตี้ยโพดเลย
ก็บ่ให้เบาเค้นขึ้น
โอ้ยเก่งขึ้นต้นมะกรูได้ก็ดี
เราเกิดบ่ได้ดอกเรานะขนาดเกาะเราจักสิลงหรือบ่หาก็ได้
ไปเลยแม่ไปเกาะบ่อีกก็อีเรื่องมันหน่วยอ่อนมันมีเยอะเหลือกเอ้า
ก็มีหั้นแหล้วมันหักอยู่เทิงมันได้บ่เทิง
โอ้ยเมื่อยแล้ว สิบ่ฮอดแลฮอดเฮือนแหละมา
เกาะบ่ได้
สิบ่ฮอดเฮือนแหละ
ถ้าพากินแล้วนะฮะยังบ่ทันได้กิน
อัน หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้า โอ้
กินข้าวแล้วจะสิไปอันปักสองมาแม่
ถ้ารุ่นทาส้มพี่น้องว่า
ชื่อ ชื่อมาให้หน่อยเด้อ
ชื่อน้องเก่งเฮาไง ท้องทง
ถูก ต่างนั่นต่างนี่
ชื่อยังท้องทงแท้
มื้อนี้เนาะ
ชื่อเอา
ชื่อบักหน่ะ
มา มา
เขาชื่อบักหน่ะ
พอเศร้าเรื่องก็สิมีข่าวดีแล้ว เพลงนั่นแหละ
11 อิหยังก็เอิ้น 11.0 น่ะบ่
จักแล้วจัก 11 เนี่ย
แม่
16 เออ 16.0 น่ะ สอบ 1,200
แม่ผายเฮาแน่นี่
ขอบยาวเมื่อวาน
ปุ๋ยดาวเด้
เขาว่าอยู่อัน
ปุ๋ยหยังก็
ปุ๋ยดาวนะ เฮาดาวนะ
ดาวนั่นเท่าไหร่ 1,300 บ่
1,300 มาใช่ 1,800
เออ
เออ
แม่
ดาวนะ 1,800
ดาวนั้น 1,800 ดาวนั่นแบบ 2,000 นำ
โคตรเนาะ
เอ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวพรก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นแม่สิงคโปร์ แล้วก็แม่ละไม้ พี่อำพร พี่ออนอุมา แล้วก็พี่สนธยาเนาะ แล้วก็พี่ปุ้ย พี่พัดเนาะ เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ ที่มาสายบ่าวแพงแน่ แล้วก็สายสาวพรแน่ แล้วก็สายสาวแพงแน่เนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เมตตาสาวพรมาโดยตลอดเนาะ สิ่งใดที่มันผิดพลาด หรือว่าสาวพรนั้นเว้าผิดพลาดหยังไปก็ขอโทษขออภัยนำ FC ทุกท่าน แล้วก็นำเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนั้นที่ลงคลิปก็บ่ได้เจตนาว่าสิไปเว้าอิหยังให้แม่เพิ่นเสียหายดอกเนาะ มาฮอดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุผู้สุคนไปแล้ว มาฮอดเฮือนก็ขอต่ออีกจักหน่อยพี่น้อง มาเห็นหน่อไม้เจ้าของก็สะออนเนาะ ขึ้นยาวแหน่ก็มีแล้วเนาะ ขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย แต่พรบ่ได้กินเนาะ อันเพราะว่าไปหาหน่อไม้บ่อนอื่นมากิน ให้เพิ่นกอใหญ่ๆ ก่อนเนาะ สาวพรจั่งสิกิน ถ้ามื้อใดสาวพรได้ฮั้วเนาะ ได้ฮั้วอ้อม สาวพรสิปลูกให้มันหลายๆ จั่งบ่ได้ไปหาไกลพี่น้อง โอ้ กอนั่นก็หลาย ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ กอนั่นก็มี แต่ว่าสาวพรบ่กินเนาะ ไปหาเอาบ่อนอื่นมากินก่อน ให้มันกอใหญ่ๆ มันจั่งเป็นหน่อใหญ่เนาะ กอใหญ่เพิ่นก็ออกหน่อใหญ่เนาะ พู้นออกหน่อหลายเนาะ โอ้ ขึ้นสูงแล้วก็มี กอนี้สาวพรปลูกเองเนาะ ปลูก 3-4 ปีก็ได้กินหน่อพี่น้องเอ้ย อ้าว เก่ง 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 ไปบ่ได้ให้อุ้มจักบาท <laughs> อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ สะออนหน่อไม้ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง